ธูปอยู่ด้านนี้ครับธูปเทียนอยู่ด้านนี้จ้ะ คุณพี่ครับธูปอยู่ด้านนี้นะ หยิบหยิบได้เลยจะทำบุญเท่าไหร่ใส่ตู้ครับ หาแบงค์ย่อยให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ที่นี่เขาดังในเรื่องของเอารถมารอดใต้ท้องช้างนะ ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย ดังดังมาก ใครไม่เคยมาก็มานะที่วัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีที่เขานำรถมา รอดใต้ท้องช้างเนี่ยกันทั้งวัน
ที่ ให้
นะกลางคืนไม่มีเจ้าหน้าที่นะ นะกลางคืนไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่นะ
มีเวลาก็มาทำบุญร่วมกัน ทุกวันครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
นะครับเขารอดแต่กลางวันนะที่เขามาขอพรแล้วก็รถรอดใต้ท้องช้างอย่างเงี้ย ทั้งวันนะ
ใครจะบูชาธูปเทียนไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาด้านนี้ครับ หรือจะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาเรือนแม่บุญกับตัวบุญเติมก็มาเขียนชื่อบนแผ่นกระเบื้อง ด้านนี้ได้เลยเนาะแผ่นละหนึ่งร้อยบาท จับจองเป็นเจ้าของเสบียงบุญแห่งความร่มเย็นครับ ร่วมกันมุงหลังคาเรือนปฏิบัติธรรมแม่บุญเรือนตัวบุญเติมนะพี่นะ ธูปเทียนมาดูกันเลย ถ้าต้องการผ้าแดงก็เผื่อละยี่สิบ
จะเป็นรถยี่ห้ออะไรก็ตามป้ายดงป้ายแดงนี่มาหมดนะเพราะที่นี่เขาดังในเรื่องของการเอารถมารอดแล้วก็ประสบความสำเร็จ ดีไม่ดีเลขมงคลที่รถเนี่ยออกปังๆนะ คันหน้าจะเป็นป้ายแดง นะ นะครับเห็นไหม
เดี๋ยวใครอยากเจิมหน้าผากด้วยแป้งมงคลขึ้นไปบนโบสถ์ชั้นสองได้เลยนะ ก่อนขึ้นไปก็บูชาธูปเทียนที่ซุ้มหน้าบันไดทางขึ้นสักคนละชุด จะได้ไปกราบขอพรหลวงพ่อดำพระประธานที่อยู่บนโบสถ์ชั้นที่สองนะครับ แล้วเดี๋ยวลงมาก็ขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็มาบูชาธูปเทียนด้านนี้นะพี่นะตามกำลังศรัทธาครับ ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณแล้วอย่าลืมช่วยกันต่อยอดพระป่าลอยฟ้าห้าสายเนาะ เดี๋ยววันที่เก้าเดือนหน้าก็จะมีพิธีบวงสรวงเบิกเนตรแล้วครับ มาหลบแดดหลบร้อนด้านในก่อนนะเนาะ
ครับครับครับ
วันนี้แดดค่อนข้างแรง
ครับครับครับ นะ แกกลัวผมร้อน
เสียงบีบแตรไม่ต้องตกใจมีคนเขาขับรถลอดท้องช้างเอราวัณ เดี๋ยวท่านก่อนกลับก็ขับรถลอดท้องช้างสักรอบเนาะ ขอบารมีหลวงปู่ทวดที่อยู่หลังช้างให้คุ้มครองปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะ ธูปเทียนอยู่ด้านนี้นะครับ ท่านที่ต้องการไหว้ท้าวเวสสุวรรณต้องการได้ชุดใหญ่ก็ไปที่ซุ้ม สองซุ้มครับซ้ายขวาเนาะไปแจ้งความประสงค์เดี๋ยว แม่ค้าเขาก็จะจัดไปให้นะเสร็จแล้วให้มาบูชาธูปเทียนตรงด้านหน้านะครับ หรือจะไหว้ขอพรอย่างเดียวก็ธูปเทียนอยู่ด้านนี้ทำบุญตามกำลังศรัทธาครับ หรือท่านที่ต้องการเจิมหน้าผากด้วยแป้งมงคล ต้องการเจิมหน้าผากขึ้นบนโบสถ์ชั้นที่สองเนาะ ก่อนขึ้นบันไดก็บูชาธูปเทียนสักคนละชุด นะเราจะได้มีแผ่นทองขึ้นไปปิดพระด้านบนเนาะ มีผ้า มีผ้าสามสีผูกพัทธสีมาที่อยู่รอบๆโบสถ์นะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาขอพรกับหลวงพ่อทันใจสามสมัย ธูปเทียนบนพานนะครับหยิบได้เลยนะ จะทำบุญเท่าไหร่แล้วแต่ศรัทธาใส่ตู้นะครับ ธูปเทียนจุดที่ตะเกียงด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือต้องการน้ำแดงดอกกุหลาบแดงอะไรก็ไปที่ซุ้มด้านหน้าเนาะ ขอพรให้องค์ท้าวเวสสุวรรณช่วย ดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับชีวิตเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพร กับท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นปางปลดหนี้ปางปาฏิหาริย์นะปางพระลักษณ์หน้าทอง เก้าถึงสิบแปดจะมีงานสมโภชครับงานฉลองสิบคืนครับ แล้วก็วันที่เก้า เก้าโมงเช้าวันที่เก้าเดือนหน้าเนาะเดือนกรกฎาคมก็จะมีพิธีบวงสรวง อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ชายพี่สาวครับร่วมต่อยอดพระป่าลอยฟ้าถวายแด่ท้าวเวสสุวรรณเนาะ พระประธานอยู่ในโบสถ์ชั้นที่สองเนาะพระประธานวัดบางจาก ก่อนขึ้นบันไดก็จะมีซุ้มด้านหน้าบันไดนะให้ท่านได้บูชาธูปเทียน การเข้าวัดทำบุญเราไหว้พระประธานในโบสถ์ก่อนอันดับแรกเนาะ ขอพรขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และพระคุณเจ้าที่อยู่ในโบสถ์ชั้นสองก็ จะเจิมหน้าผากด้วยแป้งมงคลเนาะเมตตามหามงคล แล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสามโมงมีอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เนาะเป็นน้ำมนต์เก้าวัด บ่ายสามโมงนะไปลงทะเบียนที่หน้ากุฏิหลวงพ่อได้เลย ให้มาก่อนบ่ายสามเนาะเตรียมชุดมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพิธีต่อเส้นวาสนาก็จะมีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงครึ่งรอบเดียววันเสาร์สิบเอ็ดโมงเช้ารอบเดียวครับ ไม่เก็บค่าครูนะหลวงพ่อทำพิธีให้ฟรีเนาะ ท่านที่เพิ่งจะเดินทางมานะครับแนะนำให้ขึ้นไปไหว้พระประธานในโบสถ์ชั้นสองก่อนเนาะ ก่อนเดินขึ้นบันไดก็บูชาธูปเทียนสักคนละชุดที่ซุ้มขวามือซ้ายมือทางขึ้น ปิดทองขอพรหลวงพ่อดำพระประธานขอพรกับหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อคำ